ในโลกที่ผู้คนเชื่อว่าทุกหมู่บ้านย่อมมีชายหญิงอยู่ร่วมกัน มีสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งกฎธรรมชาติข้อนี้ไม่เคยมีอยู่จริง หญิงสาวทุกคนในหมู่บ้านนี้ไม่เคยพบเจอผู้ชายแม้แต่คนเดียว ไม่เคยได้ยินเสียง ไม่รู้แม้แต่คำว่าพ่อหมายถึงอะไร พวกเธอเติบโตท่ามกลางความเงียบ ในเมืองที่ถูกซ่อนจากแผนที่ และไม่มีใครรู้ว่ามันมีอยู่จริง ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูชีวิตของผู้หญิงในเมืองลับแล เมืองที่ไม่มีผู้ชายแม้แต่คนเดียว ซึ่งมันจะมีเมืองไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะ ฮาซิดอร์ ในเบลเยียมมีเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าฮาซิดอร์ เมืองนี้ไม่เหมือนกับที่ไหน ไม่เคยมีใครพูดถึง แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเมืองนี้ทำให้ผู้หญิงที่อาศัยอยู่ที่นั่นต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่ธรรมดา ที่ฮาซิดอร์ไม่ใช่แค่เพียงเมืองที่ลึกลับเท่านั้น มันเป็นเมืองที่ผู้หญิงในเมืองนี้ต้องทนอยู่ตามลำพัง ไม่มีชายหนุ่มสักคน แม้แต่การปรากฏตัวของชายหนุ่มในหมู่บ้านก็ไม่เคยมีมาก่อน ผู้หญิงในฮาซิดอร์พวกเธอไม่เคยเห็นผู้ชายมาก่อนเลยในชีวิต ทุกครั้งที่มีการถามถึงผู้ชายในเมืองนี้ ทุกคนจะเงียบลง ไม่มีคำตอบ ไม่เคยมีการพูดถึง เหมือนกับว่าผู้หญิงในฮาซิดอร์เนี่ยจะมีชีวิตที่แตกต่างจากผู้หญิงในที่อื่น พวกเธอไม่เคยต้องการการปกป้องจากผู้ชาย แต่พวกเธอนะครับก็ต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวในเมืองที่ไม่มีเสียงของเพศชาย แม้กระทั่งเสียงร้องของเด็กผู้ชายก็ไม่เคยมีในเมืองนี้ เด็กผู้หญิงและผู้หญิงทุกคนในฮาซิดอร์มีเพียงกันและกัน พวกเธอเนี่ยใช้ชีวิตร่วมกันในเมืองที่เงียบสงัด ไม่มีเสียงหัวเราะของชายหนุ่ม ไม่มีเสียงเท้าของชายที่เดินผ่านมา แต่บางคนเชื่อว่าพวกเธอกำลังหลบหนีอะไรบางอย่าง บางคนบอกว่าในอดีตเคยมีชายคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในฮาซิดอร์ แต่เขากลับหายไปโดยไม่มีร่องรอย และหลังจากนั้นผู้ชายก็ไม่เคยกลับมาเมืองนี้อีกเลย คำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือทำไมผู้ชายถึงหายไปจากที่นี่ และทำไมผู้หญิงที่อยู่ในเมืองนี้ถึงไม่เคยเจอผู้ชายอีก บางคนก็คิดว่าเมืองนี้มีความลับที่เก่าแก่ซ่อนอยู่ ผู้หญิงในฮาซิดอร์ไม่ได้แค่เผชิญกับการใช้ชีวิตแบบไม่มีผู้ชายเท่านั้น แต่พวกเธอยังต้องเผชิญกับความลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ และบางทีสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าผู้หญิงในฮาซิดอร์กำลังหนีอะไร บางทีอาจจะมีบางสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็เป็นได้ ไอโคโนโซ หากคุณได้ยินชื่อเมืองไอโคโนโซ คุณอาจจะนึกถึงสถานที่ที่เต็มไปด้วยความงดงาม แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเมืองนี้ซ่อนความน่าลึกลับและน่าสะพรึงกลัวอยู่ในมุมมืดของประวัติศาสตร์ ไอโคโนโซเนี่ยคือเมืองที่ผู้หญิงมีอำนาจสูงสุดในสังคม ในเมืองนี้ไม่มีชายใดที่สามารถทัดทานกับอำนาจของผู้หญิงได้ พวกเธอมีบทบาทที่สำคัญตั้งแต่การปกครองจนถึงการตัดสินใจในทุกๆเรื่อง ผู้หญิงในไอโคโนโซไม่เคยรู้สึกว่าต้องพึ่งพาผู้ชาย และผู้ชายในเมืองนี้เป็นแค่ส่วนเสริมของสังคมไม่ใช่ตัวหลัก พวกเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น และยังคงอยู่ในสถานะที่2ทำหน้าที่เพียงแค่ผู้ดูแลหรือที่เรียกกันว่าผู้ชายประดับบ้าน ผู้หญิงในไอโคโนโซใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเพศ แต่ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชายในเมืองนั้นถูกซ่อนเอาไว้ในความลับ ไม่มีใครรู้ว่าชายที่เกิดในเมืองนี้จะกลายเป็นผู้ชายประดับบ้านได้อย่างไร และทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ และกลายเป็นเรื่องปกติในไอโคโนโซ ซึ่งบางคนก็เล่าว่าในอดีตผู้หญิงในเมืองนี้เคยมีชีวิตที่แตกต่างออกไป พวกเธอเคยอ่อนแอและต้องการการปกป้องจากผู้ชาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเธอกลับค้นพบว่าพวกเธอสามารถที่จะปกครองโลกของตนเองได้ และนั่นนะครับก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้หญิงในไอโคโนโซกลายเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงสำหรับผู้ชายพวกเขาเป็นเพียงแค่เครื่องมือหรือมีเหตุผลอื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้น เพราะความจริงที่ว่าในไอโคโนโซไม่มีการแต่งงานแบบที่เราเข้าใจ ผู้หญิงและผู้ชายอาศัยอยู่ร่วมกันแต่ไม่มีพันธะผูกพัน ผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้ดูแลบ้านและเมือง ในขณะที่ผู้ชายต้องยอมรับว่าไม่มีบทบาทอะไรที่สำคัญในสังคมนี้ บางคนก็พูดว่าผู้หญิงในไอโคโนโซไม่ได้แค่ปกครองเมืองเท่านั้น แต่พวกเธอคุมทั้งชีวิตของชายในเมืองนั้นเลย และในขณะที่ชายหนุ่มบางคนเดินทางออกจากเมืองเพราะไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ได้ ผู้หญิงในไอโคโนโซกลับได้รับอำนาจในการตัดสินใจอย่างเต็มที่ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในไอโคโนโซเนี่ยเป็นการปฏิวัติที่ถูกซ่อนไว้หรือไม่ บางทีมันอาจจะเป็นความจริงที่เรายังไม่เคยเข้าใจเลยก็ได้ อาวูรา บางเมืองอาจจะเดินทางไปถึงได้ บางเมืองเราอาจจะมองเห็นได้จากระยะไกล แต่มีเมืองหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นอย่างชัดเจน ไม่มีใครเคยเข้าไปถึง นั่นก็คืออาวูราสำหรับอาวูราเนี่ยเป็นเมืองที่ซ่อนอยู่หลังม่านหมอกตลอดทั้งปี ไม่มีถนน ไม่มีป้ายบอก ไม่มีเส้นทางชัดเจน และไม่มีใครเคยเข้าไปในเมืองนั้น และออกมาพูดถึงชีวิตภายในเมืองเลยแม้แต่คนเดียว ผู้หญิงในอาวูราพวกเธอสงบนิ่งและเงียบขรึม ไม่ยิ้ม ไม่พูด และไม่เคยเล่าถึงอดีตของตัวเอง พวกเธอจะสวมเสื้อคลุมยาวสีหม่น ปิดหน้าด้วยผ้าคลุมบางๆ แต่ละคนมีรอยสักที่ข้อมือ เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจคนที่เคยเดินทางเข้าไปใกล้พื้นที่แถบนั้นเล่าว่าพวกเขาเนี่ยเคยเห็นผู้หญิงกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ในหมอก พวกเขานิ่งสนิทไม่ขยับไม่พูดอะไรเลย เหมือนพวกเธอจะรู้ว่ามีคนแปลกหน้าเฝ้ามอง แต่ก็เลือกที่จะไม่สนใจ ไม่มีใครรู้เลยว่าเมืองนี้มีผู้ชายอยู่หรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงในเมืองนี้มาจากไหน หรือกำลังปกป้องอะไรอยู่ บางคนก็เชื่อว่าพวกเธอเนี่ยเคยเป็นนักบวชหญิงจากยุคโบราณ บางคนก็ลือกันว่าอาวูราคือดินแดนต้องห้ามที่ผู้หญิงกลุ่มหนึ่งพาตัวเองออกจากโลกใบนี้ เพื่อที่จะหลบหนีอดีตหรือหลีกเลี่ยงอนาคตบางอย่างซึ่งสิ่งที่แน่นอนเพียงอย่างเดียวคือไม่มีใครที่เข้าไปในเมืองอาวูราแล้วจะกลับออกมาเล่าเรื่องราวของที่นั่นได้อีกเลย ซูเรนา มีเมืองหนึ่งที่ดูเหมือนจะสงบ สวยงามและเต็มไปด้วยชีวิต ดอกไม้บานสะพรั่งตามริมทาง บ้านไม้เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ แต่หากคุณมองดีๆ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ เสียงหัวเราะของเด็กหญิงมีอยู่เต็มเมือง เสียงของผู้หญิงวัยชรากระซิบสอนสาวน้อยที่กำลังโต แต่ไม่มีเสียงของเด็กชาย ไม่มีเสียงของผู้ชาย และที่สำคัญไม่มีแม้แต่เงาของพวกเขาเลย ในเมืองซูเรนาผู้หญิงคือทุกสิ่ง พวกเธอเป็นแม่ เป็นครู เป็นผู้นำ เป็นช่างฝีมือ และเป็นผู้ที่ให้กำเนิดทุกชีวิตในเมืองนี้ แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือทำไมทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมาถึงเป็นเพียงแค่ผู้หญิง บางคนลือกันว่าในอดีตมีคำสาปตกลงมายังเมืองนี้ บางคนก็เชื่อว่ามีบางอย่างในผืนดิน ในน้ำ หรือในอากาศ ที่ทำให้วิญญาณของผู้ชายไม่สามารถกลับมาเกิดที่นี่ได้อีก สิ่งที่แปลกก็คือผู้หญิงในเมืองนี้ไม่ได้รู้สึกผิดปกติ พวกเธอยอมรับมันเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีคำถาม ไม่มีการค้นหา ไม่มีความอยากรู้ ราวกับว่าพวกเธอถูกสอนมาให้เชื่อว่านี่คือโลกที่สมบูรณ์แบบแล้ว ไม่มีชายคนไหนเคยเข้าไปในเมืองนี้ได้สำเร็จ หรือหากพวกเขาเข้าไปได้ก็ไม่มีใครเคยกลับออกมาอีกเลย อาเซลมา ถ้ามีเมืองหนึ่งที่ทุกชีวิตเกิดมาเพื่อรอ รอโดยไม่รู้ว่ารออะไร หรือเมื่อไหร่จะมาถึง คุณจะเชื่อไหมครับว่าเมืองนั้นมีอยู่จริง ที่นั่นก็คืออาเซลมา โดยในอาเซลมาผู้หญิงทุกคนที่นี่มีใบหน้าที่สงบนิ่ง ดวงตาเหม่อลอย ราวกับกำลังจ้องมองไปยังจุดปลายฟ้าที่ไม่มีใครมองเห็น พวกเธอเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทำสวน เลี้ยงสัตว์ และนั่งรอทุกวัน แม้แต่เด็กหญิงตัวเล็กๆ ก็พูดประโยคเดียวกันกับหญิงชรา พวกเขามักจะพูดว่าเขาจะมาวันนี้หรือเปล่านะ แต่ก็ไม่เคยมีใครบอกนะครับว่าเขาคนนั้นคือใคร ไม่มีชื่อ ไม่มีใบหน้า ไม่มีคำอธิบาย แต่ผู้หญิงทุกคนในเมืองนี้เชื่อกันว่าคนคนนั้นเขามีอยู่จริง และจะมาอย่างแน่นอน ไม่มีใครเดินทางเข้าไปที่อาเซลมาได้โดยบังเอิญ บางคนเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาแต่หลงทิศหลงทาง บางคนก็เข้ามาได้ แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากทุกทิศทุกทาง จากหญิงสาวนับร้อยที่กำลังถามด้วยดวงตาเดียวกันว่าใช่คุณหรือเปล่า เมื่อมีใครสักคนจากโลกภายนอกก้าวเท้าเข้าสู่เมืองนี้ ทุกสายตาจะหันไปมองพร้อมกับรอยยิ้มจางๆ แต่ไม่นานนะครับ พวกเธอก็จะหันหลังกลับไปยังทิศทางเดิมที่เคยมอง เหมือนพวกเธอจะรู้ว่าไม่ใช่เขาคนนั้น แล้วพวกเธอก็จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเงียบๆ รออีกวันหนึ่ง วันที่เขาจะมาจริงๆ ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าเมื่อไหร่ ลูมิน่า ลูมิน่าเมืองที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาหิมะและสายหมอก อากาศเย็นตลอดทั้งปี แต่ผู้หญิงทุกคนที่นี่กลับมีแววตาที่อบอุ่น อบอุ่นจนคุณจะรู้สึกได้ตั้งแต่มองเห็นครั้งแรก พวกเธอเรียกสิ่งนี้ว่าแสง ไม่ใช่แสงที่ส่องออกมาให้เห็นแบบชัดเจน แต่เป็นแสงบางๆในดวงตาคล้ายกับไฟเล็กๆที่ไม่เคยดับแม้ในวันที่มืดมิดที่สุด แสงในดวงตาเนี่ยไม่ใช่พลังเวท ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่ง บางสิ่งที่แม้แต่ตัวของพวกเธอเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ บางคนเชื่อว่าผู้หญิงที่นี่สืบเชื้อสายมาจากต่างดาว บางคนบอกว่าเมืองนี้ตั้งอยู่ตรงรอยแยกของกาลเวลา และแสงในดวงตาของพวกเธอคือตัวตนจากอีกมิติที่แฝงอยู่ในโลกนี้อย่างเงียบๆ สิ่งที่น่าแปลกก็คือไม่เคยมีผู้ชายในลูมิน่าเลยแม้แต่คนเดียว ไม่เคยมีใครเกิดมาเป็นเพศชายในเมืองนี้ ไม่เคยมีใครภายนอกสามารถอยู่ที่นี่ได้นานเกิน 7 วัน หลังจากนั้นเขาจะเริ่มฝันถึงดวงตาคู่หนึ่งที่จ้องเขาทุกคืน และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็จะหายไปจากเมืองนี้ตลอดกาล โดยไม่รู้เลยว่าทำไมเขาถึงร้องไห้ทั้งคืนก่อนที่จะจากลา ซึ่งทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเมืองลึกลับ เมืองที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของจินตนาการ เมืองที่ไม่มีอยู่จริงบนแผนที่ใดๆบนโลกใบนี้ ใช่แล้วครับ นี่คือเรื่องแต่ง ไม่มีเมืองไหนในโลกที่มีผู้หญิงทุกคนเกิดมาพร้อมกับแสงในดวงตา หรือเกิดมาเพื่อรอใครสักคนที่ไม่มีตัวตน แต่บางทีสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง กลับสามารถสะท้อนความรู้สึกจริงๆของคนได้ดียิ่งกว่าโลกแห่งความจริงซะอีก เรื่องแต่งทั้งหมดนี้นะครับ เกิดจากจินตนาการเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ความแปลกใหม่ และบางครั้งเพื่อให้เราได้ตั้งคำถามกับความเป็นจริงที่เราอาศัยอยู่ แล้วคุณล่ะครับ เคยรู้สึกไหมว่าบางเมืองในโลกนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนที่ แต่อยู่ในใจของใครบางคนเสมอ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ